โพลมิสเอิร์ธจากผินมาแล้วค่ะ ปีนี้เคาะแรงขอโยนมงแรกให้กับไทย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีที่ปีนี้นะคะ คนไทยลุ้นมงแรกหนักมากจริงๆค่ะสำหรับเวทีของ Miss Earth ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเป็นเจ้าของเวทีนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยได้จัดการแข่งขันที่นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามนอกบ้านครั้งแรก ซึ่งไทยเราเองนะคะก็ยังไม่เคยได้มงใหญ่จากเวทีนี้เลยแต่งานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าตัวแทนไทยของเราที่ส่งไปมันดีมากจริงๆนะคะทำให้หลายคนก็ลุ้นกันหนักมากว่าต้องมีข่าวดีแน่ๆ ก็คือสาวคอลลาเวียค่ะ Miss Earth Thailand 2023 สวยไม่พร่อง แม้ว่าเธอเนี่ยจะอายุแค่ 18 นะคะ แต่ก็พกพาความมั่นใจเต็มร้อย โดยเธอเนี่ยเป็นนักศึกษาวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยพายัพ สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมการบริการ สาวเจียงใหม่ลูกครึ่งไทยแคนาดา สูง 180 เซนติเมตรกับ speech touch ใจ ใหญ่ต้องเผาไร่หลังเพาะปลูกให้เกิดมลภาวะทางอากาศ รัฐบาลควรให้ความรู้แก่ชุมชนอย่างมีส่วนร่วมและถูกวิธี เพราะเอเชียเราส่วนใหญ่เป็นประเทศเกษตรกรรม และความจึ้งนะคะก็คงไปเข้าตาผินอย่างแรงแบบไม่น่าเชื่อนะคะ ยังไงก็ไม่รู้ละค่ะ เพราะว่าโพลจากสื่อชื่อดังของผินอย่าง Star Factor นะคะ ได้เคาะคนมง Miss Earth ออกมาแล้วค่ะแต่ที่แทบไม่น่าเชื่อสายตานะคะ ก็คือเคาะไทยแลนด์ตระหง่านมาแต่ไกลเลยค่ะ แหมทำเอาแฟนนางงามเนี่ยลุ้นว่าจะเป็นไปได้ไหมที่ปินเนี่ยจะโยนมงแรกให้ไทยนะคะ โดยในโพลดังกล่าวค่ะ ก็เคาะคนมงก็คือไทยแลนด์นะคะ ตามมาด้วยแอลเบเนียค่ะ เนเธอร์แลนด์ อันดับที่ 4 นะคะ งงค่ะเคาะประเทศตัวเองก็คือฟิลิปปินส์นะคะ ส่วนอันดับที่ 5 ค่ะ ยกให้ปอร์โตริโก ตามมาด้วย top 10 นะคะ คือบราซิล อินโดนีเซีย แอฟริกา เวเนซุเอลา แล้วก็เวียดนามค่ะแต่ว่าพี่ๆไทยแลนด์บางส่วนเองนะคะ ก็ไม่คาดหวังอะไรมากจากเวนี้ค่ะ ก็เพราะรู้กันดีว่าการตัดสินไม่ค่อยยุติธรรมสักเท่าไหร่ สังเกตจากปีที่ผ่านมานะคะ มันค้านสายตาแบบชัดเจนค่ะ โยนมงให้กับประเทศตัวเองหนักมาก จนเป็นวลีติดปากนะคะ จัดเองมงเอง ทำให้มีการแสดงความเห็นมากมายว่า นี่ก็แอบคิดว่าเวียดเบียดขึ้นได้ ไม่ใช่ว่าน้องคอล่าทำผลงานไม่ดีนะ speech นี้เบ้านี้ถ้าคาดสายผินมงคือถวายพานให้แล้ว แต่นี่ก็ยังเชื่อว่า connection ของเวกับเจ้าภาพปีนี้น่าจะมีฤทธิ์แรงอยู่ ส่วนตัวเนี่ยให้ไทยแลนด์ top 8 โอเคแล้วค่ะสำหรับดิฉัน เพราะว่าเวทีระดับนี้มาตรฐานระดับนี้ และผู้เข้าประกวดก็ดีๆเยอะใจดิฉันหวังเห็นโคล่าไปอีกที่แล้ว แต่ก็ไปถึง top 4 คือเกินเป้าค่ะ พอใจแล้วอย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อวานนี้นะคะได้มีการเปิดตัวมงใหม่ของ Miss Earth 2023 ด้วยแหละค่ะ เชื่อมจิตที่แตกต่างให้เป็นหนึ่งเดียวในโลกใบนี้ คือตีมงดินน้ำลมไฟปฐพี 2023 จากฝีมือเจ้าของแห่งไข่มุกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Long Beach Pearl เวียดนาม โดยเฉพาะมงปัตตภีหลักฝังมุกกว่า 87 เม็ด เมื่อซูมดู detail ใกล้ๆแล้วเนี่ย คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ สวยหรือเปล่า อ้าววันนี้นะคะก็รอบ final ในการประกวดกันแล้วล่ะค่ะ ขอเชิญรับชมการถ่ายทอดสดการประกวด Miss Earth 2023 รอบตัดสินจากประเทศเวียดนาม ร่วมส่งกำลังใจให้กับสาวคอล่า Miss Earth Thailand 2023 ในการคว้ามงกุฎ Miss Earth ก็คือ 22 ธันวาคมวันนี้ค่ะ เวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่ง ทางททบ 5 HD กดหมายเลข 5 ค่ะ และก็ทาง Facebook TV 5 HD ออนไลน์ ส่วนทางด้านทีมไทยนะคะ ก็บินไปเชียร์สาวคอล่าแล้วนะคะ แม่น้องเนี่ยอัดฉีดเต็มที่แจกเสื้อกองเชียร์ไทยแลนด์ Cheer up for คอล่าเชียร์ติดขอบเวทีมิสเอิร์ธกรุงโฮจิมินห์เวียดนามค่ะ